อ้าวมีอะไรต่อไป
เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปแล้วจะพูดถึงพระองค์อย่างไร จึงจะไม่เป็นนัตถิกทิฏฐิคือตายแล้วขาดสูญและไม่เป็นสัสสตทิฏฐิคือตายแล้วยังอยู่สำหรับผู้ที่จะต้องพึ่งพระพุทธเจ้าในเวลานี้ครับ
เนี่ยคนถามมันไม่รู้ความหมายของคำว่าสัสสตทิฏฐิ หรือนัตถิกทิฏฐิ แล้วไม่รู้ความหมายของคำว่าพระพุทธเจ้า เขาจึงพูดว่า พระพุทธเจ้าตาย พระพุทธเจ้าไม่ตายพระพุทธเจ้าไม่ตาย พระพุทธเจ้าไม่มีตายพระเจ้าตัวจริงไม่มีตาย แต่ว่าเปลือกของท่านคือร่างกายแล้วก็ตายได้หรือเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งเรียกว่าเปลี่ยนแปลงมาตามเหตุปัจจัยได้ไม่ควรพูดว่าตายเหมือนกันเพราะไม่ต้องมีตัวตนสัตว์บุคคล นี่มันเปลือกของพระพุทธเจ้าเป็นไปตามเหตุปัจจัย ของสังขาร และองค์พระพุทธเจ้าจริงนั้นตายไม่ได้นะ พุทธบริษัททุกคนอย่าใช้คำพูดว่าพระพุทธเจ้าตาย หรือถ้าใช้คำว่าปรินิพพานก็อย่าให้มีความหมายว่าตายนะพระพุทธเจ้าตายไม่ได้ เพราะมี ความเข้าใจผิด เอาลัทธิตัวตนไปใส่ให้จึงกลายเป็นพระพุทธเจ้าเกิดพระพุทธเจ้าตาย ที่ว่าตายแล้วนิพพานไปไม่มีอะไรเป็นนัตถิกทิฏฐินี่เป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตาย พระพุทธเจ้าไม่รู้จักตาย เมื่อไม่รู้จักตายแล้วก็ไม่มีทางจะกล่าวพระเจ้าตายแล้วศูนย์ไม่ได้ตายแล้วศูนย์ แล้วก็ไม่ได้ตายแล้วยังอยู่เป็นสัสสตทิฏฐิเพราะว่าท่านไม่ได้ตายนี่ ถ้าฟังไม่ถูกก็ตามใจคุณนะนี่มันพูดได้แต่เพียงเท่านี้ ว่าพระพุทธเจ้านั้นตายไม่ได้ที่มันตายได้เกิดได้นั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระเจ้าเป็นธรรมะสูงสุด ที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมนี่ตายไม่ได้สิ่งนี้ตายไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงไม่ตายได้และเกิดใหม่ได้อะไรไม่มี จิตของพระพุทธเจ้าถึงความ เป็นจิตที่กิเลสเกิดไม่ได้อีกต่อไป จิตหลุดพ้นจากกิเลส นี่ร่างกายของท่านก็เป็นเหมือนร่างกายคนธรรมดา ทีนี้ จิตหลุดพ้นจากกิเลสแล้ว เมื่อร่างกายนี่มันแตกดับลงไป ท่านว่าไม่มีโวหารที่จะพูดว่าจิตนั้นจะไปไหน จึงใช้คำเปรียบเหมือนกับไฟดับลงไปนี่ไม่มีใครพูดได้ว่าไฟไปไหน ปัจโชตัดเสวนิพพานังเหมือนกับความดับแห่งไฟฉะนั้น นี่ท่านไม่ได้ตายแล้วไม่ได้ตายแล้วไปไหนหรืออยู่ที่ไหน ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วก็ไม่มีทางที่จะเกิดสัสสตทิฏฐิหรือนัตถิกทิฏฐิ เกี่ยวกับ การปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้า ที่ว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ กับเรา ได้ทุกเมื่อนี่ไม่ใช่สัสสตทิฏฐิ คือเป็นความจริงอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าในที่นี้หมายถึงธรรมะที่ปราศจากกิเลสและความทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติก็มีในเราหรือพร้อมที่จะมีในเราพร้อมที่เราจะปฏิบัติได้คล้ายๆกับรอเราอยู่เสมอ ที่จะปฏิบัติเพื่อดับกิเลสและดับทุกข์ เอาไม่มีสัสสตทิฏฐิหรือนัตถิกทิฏฐิเกี่ยวกับปรินิพพานของพระพุทธเจ้า มีอะไรว่า